ทักทายค่ะทุกคน วันนี้ที่บ้านมีกับข้าวอะไรกินกันบ้างคะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะ บ้านแต้มเดี๋ยวนี้แต้มทำเป็นปลาราดพริกค่ะ ได้ปลาเก๋ามาสองตัวนะคะ ก็เลยมาล้างทำความสะอาดค่ะ นี่ไม่ได้เพิ่งได้มาวันนี้นะ ได้มาหลายวันแล้ว แล้วก็แช่ตู้ฟรีซไว้ค่ะ เอามาคลายแล้วก็ล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึง โรยเกลือไปหน่อยนึง เพราะว่าปลาเดี๋ยวมันจะดูจืดๆไปอะค่ะ จากนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าปลามันแช่ตู้ฟรีซไว้เนี่ย แต้มก็เลยกลัวมันจะติดกระทะนะ ก็เลยว่าโรยแป้งมันสักหน่อยนึง ที่จริงอะถ้าโรยแป้งอะเราต้องเช็ดซับหน่อยนึงนะ แต่แต้มมันไม่ต้องแล้วค่ะ โรยไปเลยค่ะ ป้องกันการติดกระทะนะ มันก็ทอดเลยค่ะทีนี้นะ ความกรอบความเหลืองแล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้นะ กรอบมากน้อยขนาดไหนคือเราก็จัดการของเราเลยค่ะ ของแต้มเนี่ยประมาณนี้ก็พอแล้ว ราดพริกทั้งสองตัวเลยค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าเอามานึ่งมะนาว แต่ว่าไม่ได้ทำนะ ก็เลยแช่ตู้ฟรีซไว้ค่ะ ทีนี้พอออกจากตู้ฟรีซเนี่ยรู้สึกว่ามันนึ่งมะนาวมันก็จะไม่หรอยแล้วอะนะ ต้องเอามาทอดนี่แหละ ถึงจะน่ากินหวานะ ส่วนหัวเมื่อกี้ไม่ค่อยได้โดนน้ำมันเท่าใด เอามาทอดน้ำมันอีกสักหน่อยหนึ่งพอให้มันดูกรอบๆค่ะ ปลาก็ทอดเหลืองได้ที่แล้ว เราก็ตักปลาไปพักไว้ก่อนค่ะ นั่นเนี่ยแต้มก็จะไปเตรียมในส่วนของน้ำราดพริกค่ะ น้ำราดพริกแต้มก็จะทำแบบง่ายๆนะ เอาแบบที่มีอยู่เลยค่ะ ถึงวันนี้ก็จะเอาแบบความสะดวกเลยเหมือนกันค่ะ ใช้เครื่องปั่นไปเลยค่ะ เครื่องปั่นบดสับนะ ก็จะสะดวกเลยนะเดี๋ยวนี้นะ ง่ายๆค่ะ ใส่หัวเทียมลงไป ใส่ดีปลีลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นรวมกันเลย ความหยาบเอาตามพอใจค่ะ ถ้าใครสะดวกแบบสับก็สับก็น่ากินเหมือนกันค่ะ แต่ปั่นก็คือน่ากินเหมือนกัน แต่วันนี้แต้มจะใช้วิธีผัดแบบนี้นะ แต้มจะเอาพริกกับกระเทียมเนี่ยไปผัดเจียวให้มันหอมก่อนค่ะ อยากได้รสชาติแบบกลิ่นหอมของกระเทียม หอมของพริกตอนผัดนี่แหละค่ะ แล้วค่อยมาปรุงรสทีหลังเอานะ แต่ถ้าเหมือนว่าใครอยากทำขายหรือว่าอยากทำให้หน้าตาอาหารมันดูน่ากินขึ้นนะ แต้มว่าแนะนำเลย ใช้วิธีการปรุงรสเสียเลยค่ะ ปรุงรสน้ำราดของเราก่อน ปรุงเป็นสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน แล้วแต่เราเลยค่ะ ปรุงรสชิมรสชาติให้ได้ถูกใจแล้วเราถึงจะเอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดตามทีหลังนะ ซึ่งเราก็ไปราดเลยค่ะ ไม่ต้องให้พริกกับกระเทียมของเราอะโดนความร้อนมากไปนะ เพราะว่าสีมันจะเพี้ยน ถ้าจะอยากได้สีแบบสดๆสวยๆเลยเนี่ย คือทำแบบนี้แล้วก็ไปราดปลาได้เลยค่ะ แต่ของแต้มเนี่ยแต้มทำอีกวิธีหนึ่งนะ แต้มอยากได้กลิ่นกระเทียมเจียวค่ะ แต้มก็เลยเอาพริกดีปลีกับไปผัดกับกระเทียมให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็จะมาปรุงรสทีหลังค่ะ ปรุงรสก็ปรุงรสตามน้ำราดเปรี้ยวหวานปกติเลยค่ะ ใส่น้ำส้มขามลงไป ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยหน่อยนึง แล้วก็ปรุงรสใส่รสดีค่ะ ชิมรสชาติตามถูกใจแล้ว แล้วก็ไปราดปลาที่เราทอดเตรียมนั่นแหละ ง่ายๆค่ะ น้ำจิ้มก็จะออกแบบสามรสเลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน นี่แหละเมนูวันนี้นะ กับข้าวร้อนๆมื้อนี้เลยค่ะ